มาอัปเดตแพ็กกิโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AI s อในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโปรโมชั่นประจำเดือนของพฤศจิกายน2567ายครับตัวในเทปนี้จะเป็นตัวเน็ตที่เป็นตัวไม่อันมาลดสปีดมาลดความเร็วนะครับเล่นได้เล่นเอาเล่นเยอะยิ่งดีนะครับสำหรับเทปนี้ที่นำมารวมเอาไว้เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้ดูในส่วนของรายละเอียดกันต่อไปนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่องยูทูบของมาจอมนึ่ซิมกันก่อนนะครับ เทปนี้นะ่ะจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง u t u b e ของบาจอจหนมายซิมแล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ํากันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเจอทางช่อง YouTube อื่นๆหรือคุณผู้ชมเจอทางสื่อโซเชียลอื่นๆนะครับฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอจหนมายซิมกันด้วย นะครับท่านที่ไม่กดติดตามก็ไม่เป็นไรครับท่านเข้ามาดูเข้ามาชมเนี่ยระบบก็จะเป็นการนับยอดในการดูการชมแล้วนะครับไม่กดติดตามก็ไม่เป็นไรครับส่วนท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณกันมากมากเลยนะครับกดติดตามเสร็จปุ๊บกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดครับเวลามีเทปออกอากาศเนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมไนดะ้รับทราบนะครับจะดูในทันทีหรือจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ส่วนข่าวฝากประชาสัมพันธ์ก็มีเหมือนเดิมนะครับ0993154905เนี่ยสามารถที่จะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยรวมไปถึงข่าวอื่นๆครับงานวัดงานมัสยิดงานบุญงานการกุศลนต่างๆอันเนี้ยประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆ0993154905นะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะฝากข่าวมาได้เลยหรือจะเป็นข่าวงานอื่นๆครับงานบวชงานแต่งงานศพงานเลี้ยงน้ำชางานขึ้นบ้านใหม่งานสารพัดงานครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยเช่นกันนะครับช่อง y o u t u b บบารจอมเนือซิมและสื่อโซเชียลอื่นๆของบารจอมเนือซิมเนี่ยจะคอยประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือคุณผู้ชมต้องการที่จะติดต่อลงโฆษณานะครับก็30เทป1 0 0 0บาทเท่านั้นเองหรือจะแบ่งเป็นเทปเทปละ1 0 0บาทก็ได้นะครับจะลงสัก1เทปหรือ2เทปก็เทปละ100บาทนะครับแต่ถ้ารวมเมาส์ไปเลย30เทปก็1000บาทนะครับ หรือคุณผู้ชมต้องการจะลงโฆษณากับสื่อโซเชียลของร้านซาราวุฒคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเนี่ยสามารถที่จะลงโฆษณากันได้ด้วยเช่นกันนะครับเดือนละ1000บาทเท่านั้นเองครับหรือจะแบ่งเป็นวันวันละ100บาทนะครับบางท่านเนี่ยต้องการที่จะลงสัก1วัน2วันอันนี้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาครับลงทางสื่อโซเชียลอื่นๆของร้านซาราวุฒคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลน,นะครับเรามีครบทุกสื่อโซเชียลทั้ง Facebook ปกติ Facebook ธรรมดาเพจเฟซบุ๊กกลุ่มเฟซบุ๊ก นะครับหรือจะเป็นสื่อโซเชียลอื่นๆมีครบหมดเลยสําหรับร้านสรารวุฒิคอมพิวเตอร์ในสื่อโซเชียลนะครับก็ติดต่อกันได้เลยเช่นกันนะครับถ้าติดต่อโฆษณากับผมบาจอมนิติมครับศูนย์เก้าเก้าสามหนึ่งห้าสี่เก้าศูนย์ห้าถ้าติดต่อลงโฆษณากับร้านสรารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลน,นะครับในสื่อโซเชียลของเขาก็ศูนย์แปดสองหกสี่เก้าเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดที่คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมกันติดต่อลงโฆษณากันได้เลยนะครับผมมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับกับการทอดกระถินสามัคคีที่วัดัดงปาม นะครับอานนี้ครับทอดกรถินสามาคีที่วัดผังปามสามนะครับวันอาทิตย์ที่3พฤศจิกายน2 5 6 7ก็คือวันพรุ่งนี้เราบันทึกเทปวันนี้ก็คือ2พฤศจิกายน2 5 6 7วันพรุ่งนี้เขาก็จะทําการทอดกรถินกันแล้วนะครับเทปนี้จะออกอากาศวันนี้เลยนะครับก่อนเที่ยงและครับเทปนี้ออกอากาศนะครับวันพรุ่งนี้ครับ3พฤศจิกายน2 5 6 7เนี่ยเราไปร่วมทอดกรถินกันนะครับที่วัดผังปามสามอยู่ที่ Uh, ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับ uh, วันน,น,นี้วันที่2นะครับวันที่2วันนี้เขาจะทําการสมโพธิองค์กฐถินเนี่ยตอนหกโมงครึ uh, ่งนะครับที่วัดผังบาง3ามก็คือวันที่2เนี่ยครับสมโพธิองค์กฐถินนะครับหกโมงครึ no ่งนะครับแล้วก็หกโมงครึ่งหกโมงครึ่งก็คือ6กโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นครึ่งนะครับก็คือ18บแนาฬิกาสานาทีนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้วันที่3พฤศจิกายน2 5 6 7เนี่ยก็จะทําการทอดกระถินกันนะครับเราไปร่วมทอดกระถินกันครับแล้วก็ทางบาจอมนิดซิมนะครับอไปร่วมถ่ายวีดีโอในเรื่องของการแห่กระถินนิดนึงด้วยนะครับอันนี้ไปเป็นการส่วนตัวนะครับไปเป็นการส่วนตัวครับนะครับ หลาท่านใดรู้จักก็สามารถทักทายกันได้ด้วยนะครับหรือนักบุญในต่างจังหวัดครับสามารถที่จะไปร่วมบุญทอดกรถินกันได้เลยที่วัดผังปามสามนะครับพี่น้องอีสานบานเฮาครับบ่าวาอยู่มองไหนครับกะไปเฮ็ดบุญกันได้นะครับที่วัดผังปามสามครับก็จะทําการทอดกรถินย้ำอีกครั้งหนึ่งครับวันที่3พฤศจิกายนสองพันหรกสิบเจ็ครับหลายๆท่านที่ไม่สามารถที่จะไปร่วมทําบุญกับทางวัดได้นะครับก็สามารถที่จะอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเราทําบุญผ่านระบบ อ,ออนไลน์กันได้นะครับเราร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารของทางวัดได้เลยครับเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับเลขที่บัญชี919 043 4 1 6 1นยากะครับย้ำเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่งครับ9 1 9 0 4 3 4 1 6 1กนะครับก็วัดปนรสารามชื่อบัญชีนะครับกะเฮ้ากะไปเฮ็ดบุญรวมกันเดอ้อพี่น้องอีสานบานเฮ่าครับแล้วก็ฝากข่าวอื่นๆกันได้เลย นะครับคุณผู้ชมสําหรับการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเรากันต่อนะครับกับเทปเทปนี้ในส่วนของเพจกิบโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ a อเในระบบเติมเงินนะครับอันนี้คือสามารถที่จะสมัครได้ทุกเบอร์ครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย,าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้สมัครได้หมดเลยนะครับคุณจะใช้เบอร์เก่ามากี่ปีก็ตามแต่กดรหัสในการสมัครกันได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเนิตไม่อั้นลดสปีดมาลดความเร็วดังที่บอกกับคุณผู้ชมไปในตอนต้นของเทปรายการนะครับเราจะพยายามคัดสรรโปรโมชั่นที่มันเป็นนนไม่อั้ครบ เน็ตไม่อั้นนะคุณผู้ชมสามารถที่จะเล่นจนครบตามจํานวนรอบวันที่เขากําหนดได้เลยนะครับเล่นกันยาวๆได้เลยเล่นไม่อั้นได้เลยนะครับเล่นปล่อยฮอตสปอร์ตได้นะครับเอากันเต็มที่ได้เลยนะครับแต่สิ่งเดียวที่ห้ามทําก็คือห้ามนํามาใช้ในการโหลดบิตห้ามนํามาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบตัวเนื่องตลอดทั้งวันอันเนี้ยไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแพ็กเกจของเราลงนะครับ ตัวนี้กับความเร็ว1เมกะบิตเพอร์เซกนะครับใช้งานได้นาน2วันถามว่า1เมกะบิตเพอร์เซกมันทำอะไรได้บ้างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้กันโอเคไม่มีปัญหาครับแต่เมื่อปัจจุบันนี้นะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยเราหลายๆท่านเนี่ยต้องการจะได้เน็ตแบบความเร็วสูงๆนะครับเพราะฉะนั้น1เมกเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์กับคุณผู้ชมนะครับหเมกเวลาเราดูวิดีโอดู YouTube นะครับมันมีกระตุกครับหเมกนะครับผมถึงไม่แนะนําแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้ในการดูโซเชียลอื่นๆทัั่วๆไปนะครบ โพสต์รูปโพสต์ข้อความนะครับดูอ่านข้อความรุ่นนี้นั่นครับส่งแชทส่งไลน์อันนี้มันไม่มีปัญหาครับทาได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเอามาดูวิดีโอเนี่ยมันจะมีกระตุกกระตุกกระตุกนะครับดูไปแล้วกระตุกดูไปแล้วกระตุกดูไปแล้วกระตุกนะครับสำหรับการดูในส่วนของวิดีโอเนี่ยนะครับคุณผู้ชมผมแนะนําให้คุณผู้ชมเอาความเร็ว4เมกะบิตเพื่อสขึ้นไปนะครับถ้าดูในส่วนของวิดีโอครับ4เมกะบิตเพื่อสขึ้นไปมันจะไม่กระตุกนะครับ แต่ถ้าเป็น1เมก2เมกสองเมกนี้มันจะมีกระตุกนะครับในการดูวิดีโอดูสักพักหนึ่งกระตุกสักพักหนึ่งกระตุกนะครับเดี๋ยวเราจะอารมณ์เสียเปล่าๆนะครับแต่ถ้าเอามาใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับโพสต์รูปโพสต์ข้อความทักแชทส่งแชทอะไรแบบนี้ครับโทรผ่านแชทอะไรเงี้ยก็ทําได้ไม่มีปัญหาครับหเมกกับ2เมกเนะี่ยสบายบื้อแล้วครับนะครับหเมกสวันราคา38บาทอันนี้รวมภาษีแล้วนะครับกดร,รหรัสดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดเจ็ด 98ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วถูกออกคุณผู้ชมกดร,รหัสให้หมดทุกตัวนะครับแล้วก็ตัวมานะครับตัวมาเนี่ยจะเป็นตัว2เมกะบิตเพอเซกแม้ลดสปีดมาลดความเร็วนาน7วันนะครับแล้วเขาก็แถมตัวเน็ต 5G จำนวน 1GB ให้เราด้วยนะครับ 1GB ตรงนี้เขาแถมนะครับนี่คือก็แถมแต่หลักๆพื้นๆก็คืออยู่ที่2เมกไม่อั้นนะครับใช้งานได้นาน7วันครับราคา180บาทเนี่ยรวมภาษีแล้วนะครับแล้วก็กดร,รหรัสดอกจัน777 ดอกจัน7 7 9ดดอกจัน1 1 7 0 1 0สี่เหลี่ยมแล้วถูกออกครับแล้วหลังจากนั้นรอรับข้อความก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับถ้าข้อความยังไม่เข้าให้คุณผู้ชมเช็คอดเงินดูก่อนครับถ้ายอดเงินยังไม่ลดแสดงว่าสมัครปโปรโมชั่นยังไม่เสร็จกดซ้าอีกครั้งหนึ่งครับแต่ถ้ายอดเงินลดไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งข้อความขึ้นแน่นอนนะครับ ือจะเป็นตัวหนึ่งเมกแบบ30วันก็ได้เหมือนกันนะครับไม่อัมโมสปีดมาร์ความเร็วคุณผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่าตัวที่มันเป็นไม่อัมโมสปีดมารดความเร็วณเวลาเนี้ยณปัจจุบันนี้นะครับราคามันจก็จะขับกระเถิบสูงขึ้นครับทุกราคาจะเป็นเหมือนกันนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะค่ายใดค่ายหนึ่งนะครับทุกราคาตอนนี้โปรโมชั่นเหมือนกันอ่าระยะเวลาเท่ากันจํานวนเงินเท่ากันครับคุณผู้ชมไม่ต้องบ่นนะครับว่าเออค่ายนั้นแพงกว่าค่ายนี้แพงว่าไม่ใช่แล้วครับเท่ากันหมดแล้วนะครับโปรโมชั่นเดียเหมือน ร้วยเวลาเท่ากันครับหนึ่งเมกแม่มาสเปิดมันลดความเร็วของเราตัวนี้นะครับใช้งานได้นาน30วันครับตอนเนี้ยหน้าบ้านมันเสือกอีกแล้วครับพวกสมุนสันดานหมาหน้าบ้านมันเสือกครับเสือกบ่อยครับตรงนั้นครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับกดรหัสในการสมัครกันได้เลยนะครับต่อมาตัวนี้ของเอเนอร์โบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเราจะมีให้เลือกหนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไม่อั้นรถสปีดไม่รูร้ความเร็วเหมือนกันนะครับแล้วก็สมัครได้ทุกเบอร์เหมือนกันเบอร์ใหม่บเบ,บอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอม่ได้สมัครได้หมดเลยนะครับราคา webinar. นี้ก็รวมภาษีมาแล้วก็เพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับจะเอาความเร,เร็วเท่าไหร่เอาราคาเท่าไหร่เอาจํานวนกี่วันกดร,รหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยนะครับเรามาย้ําโปรโมชั่นย้ํารหัสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมโชั่นตัวนี้ขออนุญ,ญาตซูมขึ้นไปเลยครับเห็นบ,บ,บ,บ่ล่ะเบื้องเห็นบ่ล่ะครับอตััััวหนนหนงสือออมม้ยยๆค่กซูเขาไป ให้มันใหญ่นะครับอ่ะมาดูครับโปรโมชั่นของเรานิดเอไนะครับตัวเลขเลยคร <1 S 1> <drink. prised. S 2> ับ1เมกไม่อัลลูมิเนียมลดความเร็วนะครับ1เมกราคา27บาทครับอ่อเจ้าเจบาทนะครับ1วันกดดอกจัน777ดอกจัน7021ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมและโทรออกครับต่อไปเป็น1เมกไม่อัลลูมิเนียมลดความเร็ว38บาทนาน2วันกดดอกจัน777ดอกจันอ่า 7 3 8ดดอกจัน1 1 7 0 1 0เหสี่หลี่ยมแล้วถูกออกต่อไปเป็น1เมกะบิตเพอร์เซกหบาทนาน3วันกดดอกจัน777ดอกจัน7 0 9ดดอกจัน1 1 7 0 1 0เหสี่หลี่ยมแล้วถูกออกต่อมาเป็น1เมกนมครับอ่า100เศร้าเบาทนะครับนาน7จวัน129บาทนะครับนาน7จวันกดดอกจัน777ดอกจัน7098ดอกจัน1 1, 1 7 0 1 0่เยมหล้่ถูกออกครับ ต่อมา1เมกไมอั้นนะครับแล้วก็โทรฟรีในรขคาเอสอย่างเดียว13 9บาทนาน7วันกดดอกจัน7 7 7ดอกจัน7 2 2 0ดอกจัน1 1 7 0 1 0ี่เหลี่ยมแล้วถทกออกต่อมาเป็น1เมกนะครับ3า5บาทนาน3าวันกดดอกจัน777ดอกจัน7153ดอกจัน1 1 7 0 1 0สีส่เหลี่ยมแล้วถทออกนะครับต่อมาเป็น1เมก 800บาทครับนาน90วันกดดอกจันร777ดอกจัน7379ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วโทรออกครับต่อมาเป็น1เมกนะครับ1,200บาทนาน180วันกดดอกจันท777ดอกจัน7328ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วโทรออกครับต่อมาเป็นตัว1เมกกันต่อนะครับตัว1เมกนี้1,800บาทนาน365วันครับกดดอกจัน777ดอกจัน7329ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้ว ต่อมาเป็นตัว2เมิกกันบ้างนะครับ2เมิกราคาสามสบาทนานหนึวันกดดอกจัน777ดอกจัน7381ดอกจัน1 1 7 0 1 0นเหสี่เหลี่ยมแล้วถูกออกต่อมาเป็นตัว2เมิกไม่อั้น161บาทนาน7วันกดดอกจัน777ดอกจัน7382ดอกจัน1 1 7 0 1 0นเหสี่เหลี่ยมแล้วถูกออกครับต่อมาเป็นตัว2เมิกนะครับไม่อั้นราคา482บาทนาน30วันกดดอกจัน777ดอกจัน 7383ดอกจัน117010เหลี่ยมแล้วโทรออกครับต่อมาเรามาดูตัวที่เป็น4มเมตรกระบิตเพอร์เซกกันบ้างนะครับ4เมตรตัวแรกก็คือราคา35บาทนาน1วันกดดอกจัน777ดอกจัน620ดอกจัน117010เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมาเป็น4เมตรแถมโทรฟรีในเครือข่ายเอสอย่างเดียวราคา45บาทนาน1วันกดดอกจัน777ดอกจัน7151ดอกจัน117010เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมาเป็นตัว4เมตร แถมทูกฟรีในคือกระขายยึดอย่างเดียว246บาทนะครับนาน7วันกดดอกจัน777ดอกจัน7 2 2ดดอกจัน1 1 7 0 1 0 4เหลี่ยมแล้วโทออกครับแล้วก็ต่อมาเป็นตัว4เมกนะครับาบาทนาน2วันกดดอกจัน777ดอกจัน738 4ดอกจัน1 1 7 0 104เหลี่ยมแล้วโทออกครับต่อมาเป็นตัว4เมกนะครับ236บาทนาน7วันกดดอกจัน 777, ดอกจัน7154 ดอกจันหนึ่งหนเหนึ่งศูนยสี่เหลี่ยมแล้วถูอออกแล้วก็ต่อมาเป็นตัวสี่เมกนะครับหกร้อยเก้าสิบหกบาทนานสามสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าเก้าดอกจัน 00, 00 1นึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึูนย์สเหลี่ยมแล้วถทรครับต่อมาเป็นตัว4ี่เมกนะครับราคาหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้าบาทนานเกวันกดดอกจันเจ็ดดอกจันเ 98ดอกจัน1 1 7 0 10หสี่เหลี่ยมแล้วถูออกนะครับต่อมาเป็นตัว6เมกะบิตเพอร์เซตกันบ้างนะครับ6เมกไมอันราคา49บาทนาน1วันกดดอกจัน7 7 7ดอกจันเ2็9ดอกจัน1 170 10เหสี่เหลี่ยมแล้วถูออกต่อมาเป็นตัว6กเมกราคา81บาทนะครับ2วันกดดอกจันเ7 7ดกจัด .1 3 8 5ดอกจันเ170 10มแปห้าดอกจันห่อหน่าเป็นตัว6เมกอ่บาทนย์สวันกลด่ยมแล้7 7ูออกจัน7 2 1 0 อดอกจันหนึ่งหนึจ็นย์หนึ่สี่เหลี่ยมแล้วถูกออกนะครับต่อมาเป็นตัว6เมก910บาทครับกดนานสามสิวันนะครับกดดอกจัน777ดอกจัน7 2 1 0อ่า7ขออภัยครับกดดอกจัน777ดอกจัน 7, 7 2 1 1ดอกจัน1 1 7 0 1 0สี่เหลี่ยมแล้วถูกออกนะครับต่อไปเป็นตัว10เมกกันบ้างนะครับ10เมกไม่อ้นราคา59บาทนาน1วันนะครับกดดอกจัน777ดอกจัน7 3 8 6 ดอกจันหนึ่งหนเหี่เหลี่ยมแล้วถูออกต่อมาเป็นสิบมิคไม่อั้นนะครับราคาหนึบาทนานสวันกดดอกจันเจ็ดดอกจันเจ็สดจอกจันหนึ่งหนเหสเหลี่ยมแล้วถูออกครับต่อมาเป็นตัวสิบมกะบิตเพอร์เซกนะครับราคาสามบาทนานจิตวันกดดอกจันเจ็ดอกจันเจ็ดสามสอคอพาครับกดดอกจันเจ็ดจอกจันเจ็ดสดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูน ต่อมาเป็นตัว10เมกะบิตเพอร์เซกไม่อันนะครับราคา1,177บาทนาน30วันกดดอกจัน777ดอกจัน7389ดอกจัน1 1 7 0 1 0สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับต่อมาเป็นตัว10เมกะบิตเพอร์เซกนะครับแล้วก็ราคา1,925บาทนะครับ1 9 0 5บาทนะครับนาน90วันกดดอกจัน777ดอกจัน7399ดอกจัน1 1 7 0 1 0สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรมโมชั่นกับ ชุดที่2นะครับเป็นตัวเน็ตไม่อั้นมรสดสปีดไม่ลดความเร็วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะกดรหัสในการสมัครกับแพ็กเกจโปรโมชั่นเหล่านี้กันได้เลยนะครับเรามาดูต,ตัวต่อไปกันต่อนะครับกับตัวนี้ไม่อันมรสดสปีดไม่ลดความเร็วเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าใหญ่ค่ายเบอร์เดียมแน็สามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยเช่นกันนะครับจะมีตัวที่เป็นอ่าสี mix, ่เมกแถมโทรฟรี free, ทุกเครือข่าย1ินาทีนะครับเน็ต4เมกไม่อันเนะี่ยหวัน าราคาสามสบาทรวมภาษีลแล้วกดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสองเจ็ดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับแล้วก็4เมกะบิตเพอร์เซกนาน2วันนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายแค่10นาทีก็ราคา58บาทกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสองแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมาเป็นตัว2เมกะบิตเพอร์เซกกันบ้างนะครับไม่อั้นนาน7วันแล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย15นาทีนะครรับราคาเนี่ย อยู่ที่155บาทรวมภาษีแล้วกดดอกจัน777ดอกจัน7630ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วถูออกนะครับต่อมาตัวที่เป็น2เมกะบิตเพอร์สิกไม่อั้นกันบ้างนาน30วันนะครับตัวนี้ไม่อั้น30วัน2เมกนะครับแล้วก็แถมโทรฟรีเฉพาะในเครือข่ายเออสอย่างเดียวนาน30วันกันเต็มๆกดรหัสในการสมัครนะครับดอกจัน777ดอกจัน7631ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วถูออกตัวนี้ราคาอยู่ที่380บาทรวมภาษีแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว4มิกออีกตัวหนึ่งนะครับ4 ic, มิกกระเพอร์เซ็กไม่อันดัสปีดม่ลดความเร็วนะครับแล้วก็แถมทัวรฟรีเฉพาะเครือข่ายของเอชอย่างเดียวครับราคานี้470บาทรวมภาษีแล้วนะครับกดรหัสดอกจัน777ดอกจัน7632ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วทัวรออกครับต่อมาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ2เมกะปุกเพอร์เซ็กไม่อันดัสปีดม่ลดความเร็วนาน7วันตัวนี้เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี free. นะครับ2เมกะบิตเพอร์สิกอย่างเดียวนานจิตวันกันเลยเต็มๆราคา130ราบาทครับกดดอกจัน777ดดอกจัน7 629ดอกจัน1 1 7 0 1 0เ์หสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวที่สองกดสมัครกันได้เลยครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่ายาย่า่เบอร์เดิมกดได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับตอนนี้จะเป็นในส่วนของการโทรไปต่างประเทศนะครับสำหรับท่านที่ใช้ซิมของเอสในระบบเติมเงิน แล้วเราต้องการที่จะโทรไปต่างประเทศในราคาแบบสุดประหยัดเนี่ยก็สามารถที่จะทําได้นะครับแล้วก็เวลาโทรเนี่ยกด0ซอร์รหัสประเทศรหัสเมืองแล้วก็เบอร์ปลายทางนะครับคุณผู้ชมต้องสมัครแพ็กเกจให้เสร็จก่อนนะครับราคาจะได้ถูกลงจากปกติเนี่ยราคาสองบาทกว่านะครับก็เหลือ1นึบาทสีหรือ3บาทกว่าก็เหลือ2บาทกว่านะครับสองบาทห้าสิบเหลือสองบาทศูนย์หนึ่งอะไรแบบนี้นะครับหรือ6บาท7บาทก็เหลือ3บาทมันราคามันจะลดลงครึ่งตัวครึ่งนะครับเอาง่ายๆแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมต้องกดรหัส สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นในการโทรไปต่างประเทศก่อนนะครับเรามาดูกลุ่มแรกครับสำหรับการโทรไปประเทศจีนฮ่องกงมาเลเซียสิงคโปร์เกาหลีใต้และอินเดียนะครับแพ็กเกจนี้เหมาจ่ายไปเลยครับ99บาทนะครับ99บาทนี้เนี่ยใช้โทรได้60นาทีนะครับรหัสในการสมัครกดดอกจัน777ดอกจัน3801ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับกลุ่มที่2ก็การโทรไปประเทศลาวกัมพูชาเมียนมาเวียดนามนะครับเหมาเพ็เกตเกจ1 9ิบหบาทน,นะครับใช้โทรได้40นาทีนะครับรหัสในการกดสมัครดอกจัน7 7 7ดดอกจัน3 8 0 2ดอกจัน1 1, 1 7 0 1 0สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมากลุ่มที่3ครับในการโทรไปสหรัฐอเมริกาโทรไปแคน,นาดานะครับราคา100่ เศร้าเก่าบาทนะครับ129อ่บาทอาจใช้งานได้นาน60นาทีนะครับกดรหัสดอกจัน777ดอกจัน3803ดอกจัน1170งหจนสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับแล้วก็กลุ่มที่4ก็คือโทรไปประเทศเยอรมนีสหราชอาณาจักรแล้วก็โทรไปญี่ปุ่นโทรไปฝรั่งเศสนะครับเมาจ่ายแพ็กเกจ159บาทโทรได้40นาทีนะครับ กดรหัสในการสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันสามแปดศูนย์สี่ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับและหลังจากนั้นเวลาโทรไปต่างประเทศนะครับกดรหัสศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่าไม่ใช่สิกดรหัสศูนย์ศูนย์สามรหัสประเทศรหัสเมืองเบอร์ปลายทางคุณผู้ชมก็โทรออกได้เลยนะครับก็จะไปสู่ประเทศนั้นๆในราคาที่สุดประหยัดขึ้นนะครับหรือคุณผู้ชม,กออกชมต้องการจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรที่ call center ของเอเอนงกันได้เลยนะครับ มนูโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้สำหรับเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับเบอร์ใหม่และก็ย้ายค่ายเท่านั้นยังสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้อยู่นะครับเบอร์เก่าสมัครไม่ได้สำหรับตัวโปรโมชั่นบนนี้นะครับเป็นตัวเน็ดอย่างเดียวไม่มีโทรฟีราคา482บาทรวมภาษีนะครับ450้มิิยังไม่รวมภาษีถ้ารวมภาษีก็คือ4 8 2บาทเบอร์ใหม่กับย,าย้ายค่ายเท่านั้นนะครับสมัครได้จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนพฤศจิก,กายน2567นี้คร้บแล้วก็เป็ต่ออนยุอัตโนมัติ นะครับคุณผ <an> ู้ชมก็สามารถสมัครตามรหัสตรงนี้ได้เลย10เมกะบิตเซกแม่มันสเปียไม่ลดความเร็วไม่มีโทรฟรีเน็ตอย่างเดียวเน็ตล้วนๆนะครับไม่มันสเปีดร์ไม่ลดความเร็วกดรหัสดอกจัน777ดอกจันเ7 0 3ดอกจัน117010นเหสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่เป็นเน็ตแม่มันลดสปีดม์ไม่ลดความเร็วเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาก็จะแถมตัวเน็ต 5G มาให้เราด้วย ตัวนี้จะเป็นเน็ต 3G กับ 4G เนี่ยยืนพื้นแมสมัน้สปีดมารู้ความเร็วแล้วก็ 5G เนี่ยจะแถมมาให้เราเป็นตัวเน็ตจำกัดนะครับให้เราได้ใช้งานแบบแถมๆสำหรับในระบบ 5G นะครับมันจะมี1วัน2วันและ3วันเรามาดูตัวที่เป็น1วันกันก่อนนะครับ1วันตัวเนี่ย4เมกใช่ไหมล่ะครับ4เมกนะครับ,นะรบ1วันตัวเนี้ย4เมก4เมกไม่อัน้นแล้วก็แถมโทรฟรีทุกรา่า10นาทีให้เราด้วยแล้วก็แถมเน็ต 5G 1GB ให้เราด้วยนะครับ ราคา43บาทรวมภาษีแล้วครับนานหนึวันกดรหัสดอกจัน777นะครับดอกจัน7721ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับต่อมาตัวที่เป็น6เมกนะครับ6เมกแม่งลดความเร็วมาลดความแล้วก็แถม 5G มา 1GB นะครับราคา59บาทรวมภาษีแล้วนะครับกดดอกจัน777ดอกจัน7722ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับอันนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับตัวที่มีโทรฟรีก็คือ4เมกตัว1วันแค่นั้นเองที่มีโทรฟรีีีส่่่ววนนนตััอืไมมโทรรรฟะคบ ต่อมาตัวที่เป็น10เมกะบิตเพอร์เซกนะครับไม่เอาสปีดมาลดความเร็วแล้วก็ราคานี้จะอยู่ที่70บาทนานสามนานนึ่งวันนะครับแล้วก็แถม 5G จีมาให้เราด้วย 1G ึบีนะครับอรหัสในการกดสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเอกจันเจ็ดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมาตัวที่มันเป็น2วันกันบ้างนะครับสวันนี้ก็จะมีตัว4เมกนะครับสี่เมกไม่เอาสปีดมาลดความเร็วแล้วก็แถม 5G จีมาให้เราด้วยวันละ 1G หนึ่งจีบี็น 2G วันนะครับ รหัสการกดสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดดสอี่กจันหนึ่งหนเหลี่ยมแล้วถูออกราคาเจ็ดสิบห้าบาทนานน้นสวันกันเต็มๆนะครับรวมภาษีแล้วแล้วก็ต่อมาจะเป็นตัว6กเมกนะครับหกเมกไม่เราัสปีดม่ลดความเร็วแถม 5G ามาให้เราด้วยวันละ1 GB ่วันละ1 GB ่นะครับสวันสองนะครับราคาเกบาทรวมภาษีแล้วกดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดเจ็ดสองห้าดอกันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้ว 4เมกไหมลดสปีดมันลดความเร็วราคา113บาทนะครับนาน3วันแล้วก็แถมเน็ต 5G ไหมเราด้วยวันละ 1GB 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 3วันแล้วก็รวมเป็น 3GB ที่เน็ตแถมฟรีไหมนะครับคดณรหัสน7 7 7 07719 0 7 1 1 7 0 1 0ยมแล้วถูกออกครับต่อมาตัว6เมก3วันนะครับไม่อลดสปีดมันลดความเร็วราคา140บาทรวมภาษีแล้วแล้วก็แถม 5G ให้เราด้วยนะครับวันละ 1GB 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 รวม3วันก็ 3GB นะครับที่เป็นตัวแถม ในระบบ 5G นะครับแต่3มกกับ4ม่ก 3G กับ 4G นั้นยืนพื้นไม่อัมรสบิดมาลดความเร็กกวกดรหัสดอกจัน777ดอกจัน7720ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านส s วุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยนะครับทุกช่องทางหรือจะเป็นเพจ a c e b o o k ก็ค้นหาร้าน s วุธคอมพิวเตอร์สตูลกันได้เลยนะครับหรือจะเป็นในส่วนของอาทางเบอร์โทรศัพท์ก็แอดไลน์กันได้นะครับ0 8 2 6 9 9 1 7นี้ก็แอดไลน์ได้ นะครับสกา,ามานังหรือจะเป็นแอดไลน์ผ่าน id s r w u t c o m p u t e r นะครับนี่คือชิชื่อเพจ Facebook นะครับเพจเฟซบุ๊กนี้น่าจะสะดวกและเร็วที่สุดในการติดต่อกับร้านสารวุฒคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบา่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราออกอากาศหลักๆกันทางช่องของ u t u b บบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับหลายๆท่านที่เจอดูทางช่อง YouTube ช่องอื่นนะครับแล้วทักท้วงกันเข้ามาว่าโปรโมชั่นเน็ ก็คือผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยเราจะอัปเดตกันรวดเร็วทางช่อง u t u b e บ่าวจอมเน็ตซิมฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง u t u b e บ่าวจอมเน็ตซิมเลยครับเราจะมีข้อมูลเทปรายการต่างๆเนี่ยออกอากาศหลักๆกันทางช่อง u t u b e บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับรวมทั้งลงเวอร์ชันเน็ตรวมทั้งข้อมูลอื่นๆนู่นนี่นั่นทั่วไปนะครับคุณผู้ชมดูทางช่อง u t u b e บ่าวจอมเน็ตซิมครับข้อมูลจะมาด่วนๆเลยนะครับส่วนช่อง YouTube อื่นๆนั้นเนี่ยเทปจะออกมาทีหลังบางทีเทปไม่ได้บ วันนี้ก็เลยมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมอัปเดตโปรโมชั่นที่มันเป็นปัจจุบันหลายๆท่านที่ทักท้วงมานะครับว่าโปรโมชั่นเน็ตปัจจุบันมีตัวไหนบ้างนะครับที่ยังใช้งานได้อยู่ตัวไหนบ้างที่ก็ถอดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับที่ดูทางช่อง YouTube อื่นๆฝากคุณผู้ชมมาติดตามทางช่อง u t u b e บ่าวจอมยเน็ตซีมครับโปรโมชั่นมันจะมีมาใหม่ๆจะออกทางช่อง YouTube u t ท b e บ่าวจดมาเน็ตซีมกันก่อนนะครับบางทีช่องยมดาูทูบอง y o u u t บ่อมเน นะครับกดติดตามก็ได้ไม่กดติดตามก็ได้ครับค้นหาเข้ามาดูเลยครับช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซีมครับแล้วทีนี้นะครับขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับอทอดกระถินสามัคคีครับที่วัดบางบำสามนะครับขอดูสไลด์ก่อนครับอยู่ไหนแล้วสไลด์นะครับในการทอดกระถินสามัคคีของวัดบางบำสามครับในวันอาทิตย์ที่3พฤศจิกายน2องพก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเราบันทึกเทปกันวันนี้วันที่2ครับแล้วก็เทปนี้จะออกอากาศกันวันนี้เลยนะครับก่อนเที่ยง คุณผู้ชมไปร่วมทอดกรถินกันได้เลยนะครับกรถินเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่อีกบุญหนึ่งนะครับเพราะว่าปีละหนึ่งครั้งแค่นั้นเองแล้วการที่จะจัดทอดกรถินได้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับจะต้องมีองค์ประกอบหนึ่งพระพิพุธสูงอยู่พระจําจำพรรษาครบ5รูปขึ้นไป2พระพิสุธสูงทั้ง5รูปขึ้นไปนั้นจะต้องมีการปวารนาตนในตอนเข้าพรรษาไว้ด้วยนะครับถ้าไม่ครบในส่วนนี้ก็รับองค์กรถินไม่ได้นะครับจะต้องเปลี่ยนไปเป็นทอดป้าป่านะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงได้บอกว่าบุญกรถินคือบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับสำหรับการทอดกรถินไปร่วมบุญทอดกรถินกันได้เลยนะครับพี่น้องอีสานบ้านเฮ้าครับไปเฮ็ดบุญร่วมกันนะครับแล้วก็ทางผคใตายของเราก็สามารถไปรวมทําบุญกันได้นะครับจะทําบุญพ่านบัญชีธนาคารก็ได้หรือจะไปรวมบุญกันที่วัดก็ได้เหมือนกันนะครับเราไปรวมแห่กทิ่นกันครับลำหนาดน้อยน้อยกันเลยนะครับในวันที่เราแห่กทินกันต่อเช้า นะครับเรอบ่าวจอมนิสซิมครับก็จะไปท่าย YouTube ด้วยนิดนึงนะครับไปเป็นการส้วนตัวนะครับไปเป็นการส่วนตัวครับไปท่าย t u b e ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานของกระเซเข้าวสตูนก็ไปทำข้าวด้วยนิดนึงนะครับไปท่ายูปนะครับจริงๆเราไปเดินเสื้อนี่ครับไปเดินเสื้อนี่ครับจริงๆเราไปเดินเสื้อนะครับไปเป็นปิ่นกระเซนนี่ครับนะครับพี่น้องอีสานบ้านฮ่อครับเฮ็ดบุญกับวัดเพิรนนะครับกับผ่านมันซี่ธนาคัรกระได้ครับ บัญชีธนาคารกรุงไทยครับเลขทีบัญชีเก่าหนึ่งเก่าศูนย์ซีสามีหนึ่งหกหนึ่งครับนะครับอ่านยำเลขบัญชีอีกคั้งหนึ่งครับเลขบัญชีเก่าหนึ่งเก่าศูนย์ีสามีหนึ่งหกหนึ่งนะครับกับบัญชีธนาคารกรุงไทยสื่อบัญชีวัดถังตามสามนะครับกับไปเฮ็ดบุญกับท่างวัดเพิ่นใดนะครับ อย่าลืมครับ3พฤศจิกายนพร่งนี้ครับเราไปร่วมแห่กระถินพร้อมกันนะครับที่วัดพังตาม3หมู่ที่2ตาําบลตามพัฒนาอําเภอมะนังจังหวัดสตูลครับก่อนที่จะทิ้งท้ายในเทปนี้นะครับฝากคุณผู้ชมในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เนะครับก็สามารถที่จะกดสมัครตามรหัสที่ได้บอกไปในข้างต้นได้เลยนะครับชื่นชอบโปรโมชั่นตัวไหนชื่นชอบอรหัสราคาไหนเนี่ย ความเร็วเท่าไรก็สามารถที่จะกดร,รหัสในการกสมัครกันได้เลยนะครับมือหน้าพ่อกันไหมสำหรับมือนี่สวัสดีครับ